มาแล้วนะครับกับ Marshall Minor ทรี ครับ หูฟังที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับว่าเขาให้อะไรกันมาบ้าง โดยที่เขาให้มานะครับก็จะมีหูฟังแบบ True Wireless นะครับ แล้วก็ Charging Case นะครับ แล้วก็สายชาร์จแบบ ยู เอส บี-C นะฮะ แล้วก็ Quick Start Guide ต่างๆนะครับ ให้มาในกล่อง และที่ด้านหลังกล่องนะครับเขาจะบอกเลยนะครับว่า Marshall ตัวนี้เนี่ยจะให้เสียงอันเป็นเอกลักษณ์ตามแบบฉบับของตัว Marshall นะครับ และเรายังสามารถใช้งานแบบ Wireless ได้ยาวนานถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมงกันเลยนะครับ โดยที่คุณภาพเสียงเนี่ยยังคงสมบูรณ์แบบนะครับ และที่ด้านข้างกล่องอีกด้านหนึ่งนะครับ แปลไม่ออกนะครับ ฝรั่งเศส สเปนนะครับ ขอข้ามนะครับผม รู้สึกอดใจไม่ไหวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมกันเลยครับ ที่ฐานของกล่องนะฮะก็มีอะไรซ่อนอยู่ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับก็จะมี Quick Start Guide ต่างๆนะครับ ก็มีหลายภาษานะครับ แต่ที่อ่านได้ก็คงมีแค่หน้าเดียวนะครับ และที่ด้านล่างสุดของฐานนะครับ ก็มีสาย ยู เอส บี-C ซ่อนอยู่นั่นเองนะครับ รู้สึกว่าแอบงกนิดนึงนะครับ มาดูที่ตัวเคสของ Minor ทรี กันบ้างนะครับ และตัวเคสเขานะครับ ก็เลือกวัสดุที่เป็นพลาสติกนะครับ โดยดีไซน์ texture เป็นแบบลายหนังแบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าดุดันเข้มไปอีกแบบนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Reset หรือ Pair Bluetooth นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี Type C แบบนี้นะครับ ด้านบนก็เป็นฝาเปิดปิดสำหรับตัวเคสเขานะครับ แบบนี้นะฮะ เหมือนไฟแช็กนั่นเองนะฮะ เปิดมาดูที่ตัว earbud กันบ้างนะครับ ที่ก้านด้านล่างของเขานะครับ ก็จะดีไซน์ออกมาให้เป็นแบบขรุขระนิดนึงนะ ทำให้เราแบบจับถนัดนะครับ แล้วก็ไม่ลื่นหลุดออกจากมือง่ายๆนะครับ และปลายด้านล่างนะครับ เขาก็ให้สีทองแบบนี้นะฮะ ทำให้ความรู้สึกของเราเนี่ยดูพรีเมียมมากๆเลยนะครับ ดูแพงขึ้นมาเลยแหละ และตรง M logo ตรงนี้นะครับ ยังเป็นปุ่ม Touch Control นะครับ ที่ใช้สั่งการด้วยการสัมผัสแบบนี้นะครับ โดยการแตะหนึ่งครั้งนะครับ แทนการเล่นเพลงหรือหยุดนะครับ หรือเป็นการกดรับโทรศัพท์ หรือจบการสนทนาอีกด้วยนะครับ แต่ถ้าแตะสองครั้งก็คือการเล่นเพลงถัดไปนะครับ รวมไปถึงการยกเลิกสายนะครับ แต่ถ้าแตะสามครั้งก็คือการย้อนกลับไปเล่นแท็กเพลงก่อนหน้านะครับ ลองเปรียบเทียบกับพี่น้องฝาแฝดเขานะครับ นั่นก็คือ AirPods นั่นเอง ขอลองเคาะเปรียบเทียบกันหน่อยนะครับ รู้สึกว่าตัว Minor ทรี เนี่ยจะบางกว่านะครับ เมื่อเคาะแล้วนะฮะ โดยคิดว่าน่าจะเป็นการลดน้ำหนักของตัวเคสด้วยนะครับ ส่วนที่ตัว earbud นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าของ AirPods เนี่ยจะก้านยาวกว่าแบบนี้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองเชื่อมต่อบลูทูธไปพร้อมกันเลยนะฮะ ก็แค่เปิดเคสด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็จิ้มปุ่ม pairing ด้านล่างนี้นะครับ ค้างไว้นะครับ จนสัญญาณไฟสีน้ำเงินขึ้นแบบนี้นะครับ แบบกระพริบสีน้ำเงินแบบนี้นะ แล้วก็หยิบสมาร์ทโฟนของเราขึ้นมาครับผม แล้วก็กด Connect กับ Minor ทรี ครับ ก็ถือว่าติดไวมากนะครับ และสำหรับคนที่ใช้งาน AirPods อยู่นะครับ ก็คงมีคำถามอยู่ในใจนะครับ ว่าการ pair เนี่ยจะสู้ AirPods ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าใช้ AirPods อยู่แล้วเนี่ยคงทราบกันดีนะครับ เวลาเราฟังเพลงบน iPhone อยู่นะครับ แล้วเราอยากเปลี่ยนใจไปฟังเพลงบน iPad เนี่ย เราก็สามารถกดเล่นเพลงที่ iPad ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้อง disconnect ตัว AirPods กันก่อนนะครับ ก็สามารถเล่นเพลงต่อได้เลยนะครับ อยากเล่นบน device ไหนเราก็กดเล่นต่อได้เลยนะครับ ข้อดีของตัว AirPods นั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าตัว Marshall ตัวนี้เนี่ยยังไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะ แต่นะครับ ต้องบอกว่าแต่ก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยได้พัฒนาตัวบลูทูธของเขาแล้วนะครับ ให้เป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่าเวอร์ชัน ห้าจุดสอง นะครับ นั่นหมายความว่าตัวนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อ any device ได้แล้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อหลาย ๆ device ได้เพียงแค่การเลือก disconnect แล้วก็ connect กับ device ใหม่เท่านั้นเองนะครับ และข้อดีของหูฟังบลูทูธ ห้าจุดสอง นะครับ การเชื่อมต่อก็จะเสถียรขึ้นนะครับ ถ้าใครเคยใช้หูฟัง True Wireless ที่เป็นเวอร์ชัน Bluetooth ห้าจุดศูนย์ เนี่ยคงทราบกันดีนะครับว่าจะมี delay ของหูฟังข้างหนึ่งอยู่เสมอนะครับ เพราะว่าการเชื่อมต่อแบบ ห้าจุดศูนย์ เนี่ยสัญญาณเสียงของโทรศัพท์เนี่ยจะส่งไปยังหูฟังข้างหนึ่งนะครับ แล้วใช้การส่งสัญญาณจากหูฟังอีกข้างหนึ่งไปยังอีกข้างหนึ่งต่อนะครับทำให้เกิด time delay เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ตัว ห้าจุดสอง เนี่ยจะเป็นการ connect ตรงเลยเลยนะครับทำให้เสียงเนี่ยจะเสถียรขึ้นนะครับ เสียงจะไม่มี time delay นั่นเองนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบ Switch Device ระหว่าง iPhone ไปยัง iPad นะฮะ นี่ครับ Connect กันแล้วครับ ก็ถือว่าเร็วนะครับ เดี๋ยวลองจาก iPad มายัง iPhone บ้างครับ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ มาลองต่อที่ฝั่ง Android กันบ้างครับ Disconnect นะฮะ แล้วมาจับต่อที่ iPhone ครับ ก็ smooth อยู่นะครับผม เดี๋ยวขอเปลี่ยนจาก iPhone ไป Android ครับเนี่ยแค่นี้เองครับผมก็สามารถ switch device ได้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องมากด disconnect ก่อนไปยังอีก device หนึ่งนะครับผม ก็ถือว่า Bluetooth ห้าจุดสอง ตอบโจทย์มากนะครับ โดยจากเดิมเนี่ยเราต้องไปกด reset Bluetooth ที่ตัวตลับแล้วนะฮะ แต่ตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นแล้วนะครับ เราแค่กดเลือกเชื่อมต่อ Minor ทรี เนี่ยที่ตัว device iPhone หรือ Android หรือ iPad หรือ Mac ต่างๆ ได้เท่านั้นเองนะครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวผมขอทดสอบคุณภาพเสียงแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ
อืม เสียงเพราะอยู่นะครับ ตามแบบฉบับ Marshall นะครับ แต่รู้สึกว่ายังมาแบบไม่เต็มนะ เพราะรู้สึกว่าตัวเบสเนี่ยให้ความกระแทกมาน้อยนะครับ ขาดความเป็น Marshall ไปนิดนึง แต่คงเป็นเพราะว่าตัวนี้เป็นหูฟัง earbud นะครับ ซึ่งก็จะมีขนาดเล็กอยู่แล้วนะครับ อาจจะให้มิติเสียงมาไม่เท่ากับพวก headphone ที่มีขนาดใหญ่นะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกด Touch Control ของเขาดูนะครับ ว่าแม่นยำไหมนะครับ เดี๋ยวผมลองเลื่อนเพลงถัดไปนะครับ โดยการกด สอง ที เดี๋ยวถัดไปทีครับ ถัดไปทีครับ กลับไปเพลงเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวกด สาม ทีครับ กลับไปเพลงก่อนหน้านี้ สาม ทีครับ
หลังจากได้ทดลองตัว Marshall Minor ทรี ตัวนี้นะครับ ถ้าให้คะแนนเรื่องคุณภาพเสียงเนี่ยผมให้เป็นระดับกลางๆนะ เพราะว่าตัว Marshall เนี่ยยังมีตัวที่มีคุณภาพสูงกว่านี้อยู่นะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการ control นะครับ ได้แก่ยกตัวหูฟังออกจากหูนะครับ แล้วเพลงหยุดเนี่ยสามารถทำได้นะครับ รวมไปถึงการใส่กลับเข้าไปใหม่นะครับ เพลงก็สามารถเล่นต่อได้ทันทีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมทดลองหลายครั้งแล้วถือว่าแม่นยำมากนะครับ รวมไปถึงปุ่ม Touch Control ต่างๆนะครับ ที่ทันทีที่เรากดไปนะครับ ก็จะมีเสียง Response ตอบกลับมานะครับ ทำให้รู้ว่าได้รับคำสั่งจากการ Touch Control ด้วยนะครับ ตัวนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับ และรู้สึกทุกครั้งที่ Touch ไปเนี่ยมี Response กลับมาตลอดนะครับ ยังไม่รู้สึกการขัดจังหวะเนาะ รวมไปถึงเรื่องของการ Connect ต่างๆนะครับ ตัว Bluetooth เนี่ยถือว่าสามารถ switch device ได้ด้วยนะครับจากเดิมนะครับที่เราจะต้องรีเซ็ตที่ตัว Charging Case ก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถสวิตช์จากการเลือก Disconnect Device ที่ตัวปลายทางได้นะครับ ถือว่าทำได้ดีมากเลยแหละ รวมไปถึงเรื่องของคุณภาพเสียงที่ stable นะครับ ไม่มี lag ครับ ตัวนี้ถือว่าดี ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่อยู่ในวังวนของ Apple Ecosystem นะครับ และรอคอยกับการมาของ AirPods สาม หรือ AirPods Pro สอง นะครับ และไม่มาสักทีนะครับ ตัวนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเราก็จะได้สีดำ matte นะดำแบบใหม่ๆนะครับ ที่ฉีกจากความจำเจเดิมๆนะครับ ผมคิดว่าถ้าใครชอบดีไซน์ของตัวนี้นะครับ เรื่องของคุณภาพเสียงก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับ ก็ถือว่าเหมาะสมครับ สมราคาเลยแหละ ถ้าใครยังไม่มีก็จัดได้ครับ รับรองครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับ Marshall Minor ทรี สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ